กองทัพบก หน่วยทหารที่เกี่ยวข้อง เอกอัครราชทูต ทูตทหาร และสื่อมวลชนต่างประเทศ ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา พลโทอนุภาพ สิริมณฑล รองเสนาธิการทหารบก เป็นหัวหน้าคณะฝ่ายกองทัพบก และนายรัช ชาลีจันทร์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เป็นผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศพร้อมคณะ ได้นำเอกอัครราชทูตและอุปทูตจาก 11 ประเทศ ได้แก่สาธารณรัฐประชาชนจีน สหรัฐ บรูไน ญี่ปุ่น มาเลเซีย เมียนมา ลาว อินโดนีเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม และฟิลิปปินส์ รวมทั้งคณะทูตทหารจาก 23 ประเทศ ได้แก่จีน มาเลเซีย ปากีสถาน เกาหลีใต้ รัสเซีย สิงคโปร์ เยอรมนี อินเดีย ลาว แคนาดา ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น เวียดนาม อิตาลี เนเธอร์แลนด์ อินโดนีเซีย สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ บรูไน ตุรกี และสหราชอาณาจักร รวมถึงสื่อมวลชน ลงพื้นที่เพื่อสรุปเหตุการณ์ ตรวจสอบสังเกตการณ์ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพลเรือนไทย จากการใช้อาวุธระยะไกลของฝ่ายกัมพูชา อันเป็นผลมาจากเหตุการณ์ตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักกฎหมายสากล และหลักมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ในการนี้ได้มีการชี้แจงเพิ่มเติม 2 ประเด็นสำคัญ เพื่อให้คณะได้รับทราบ คือกรณีผู้ถูกควบคุมตัวสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา ไทยควบคุมตัวทหารกัมพูชาได้ 20 นาย มีสถานะเป็นผู้ถูกควบคุมตัว อยู่ภายใต้ความคุ้มครองตามกฎหมายระหว่างประเทศ ประเด็นที่ 2 กรณีการนำคณะทูตกัมพูชาไปยังพื้นที่ช่องอานม้า ฝ่ายกัมพูชาได้นำคณะทูตประจำประเทศไทย เดินทางไปยังพื้นที่บริเวณช่องอานม้าและอนุสาวรีย์ตาอม แม้ว่าสถานการณ์ในพื้นที่ดังกล่าวจะยังไม่ปลอดภัยสำหรับการเดินทางของคณะทูต กองทัพบกยืนยันว่าพื้นที่ช่องอานม้าเป็นดินแดนอธิปไตยของไทย ซึ่งฝ่ายกัมพูชาได้รุกล้ำเข้ามาก่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง และนำประชาชนเข้ามาอาศัย อันเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริง และละเมิดต่อข้อตกลงระหว่างประเทศ ฝ่ายไทยได้ยื่นหนังสือประท้วงการกระทำดังกล่าวตามข้อตกลงบันทึกความเข้าใจ MOU ปี 2000 หลายครั้ง แต่ไม่ได้รับการตอบสนองจากฝ่ายกัมพูชา และยังมีการก่อสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการก่อสร้างอนุสาวรีย์เพื่อใช้เป็นเครื่องมือสร้างข้อได้เปรียบในการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนอธิปไตยของไทย สำหรับความเสียหายที่ปรากฏต่อสื่อมวลชน เกิดการสู้รบในพื้นที่ดังกล่าว โดยฝ่ายไทยมีเป้าหมายในการโจมตีทางการทหาร ซึ่งฝ่ายกัมพูชาใช้สิ่งปลูกสร้างของพลเรือนเป็นที่กำบัง ไม่มีพลเรือนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน